สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องพี่พุดน้องเพลงพิณค่ะ วันนี้แม่มารับพี่น้องเพลงพิณค่ะกับพี่พุด มาดูน้องค่ะน้องเรียนลูกเสือ เห็นแม่ไหมนั่นเห็นแม่ไหม เห็นพี่เพลงพิณไหมคะ แม่ ผ้าพันคอวอกเกิลไปไหนกับเขาอ่ะ ไม่รู้ว่าผ้าพันคอวอกเกิลไปไหนเลย เพิ่งเลิกจากเรียนลูกเสือค่ะกำลังจะไปเอา กระเป๋าเอาของที่ห้อง โบกมือให้แม่ เด็กๆกำลังเลิกออกมาค่ะ อันนี้ปหนึ่งปสองปสามนะคะ นี่ เด็กๆไปเรียนลูกเสือมาวันนี้วันพฤหัสค่ะ แม่ได้หยุดวันพฤหัสแม่เลยออกมารับน้อง เดี๋ยวมาดูตอนน้องออกมานะคะ ว่าน้องจะเห็นแม่แล้วจะดีใจขนาดไหน น้องเพลงพิณกำลังออกมาหาแม่ค่ะ อ้าวไม่ใช่ ไปไหนไปเอาของ ลืมของแน่ๆเลยนั่นวิ่ง ลืมผ้าพันคอแน่ๆเลยค่ะ แล้วผ้าพันคอหนูล่ะ นี่ค่ะ ในห้องน้องเพลงพิณค่ะทุกคน น้องกำลังเอาของกับคุณครู นู่นอยู่ข้างใน
พ่อค่ะ
กำลังหา หาอะไรลูก เห็นรองเท้าหรือยัง อ่ะแล้วพี่คนนั้นบอกว่ายังไง
อะไรเหรอ
พี่คนเมื่อกี้เขาบอกว่ายังไง
หมวกเหรอ
อ๋อหมวกเหรอ ใส่รองเท้า มาแล้วมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วผ้าพันคอล่ะลูก
อยู่ในกระเป๋าแม่หนิงตอนหนูเล่นน่ะ
อยู่ใน
วอกเกิลมันหาย
แน่ หายอีกแล้ว
ก็ตอนนั้นหนูเล่นนะแล้วมันก็หลุดหายไปเลย
แน่ เอาค่อย
อะไรอ่ะ อันขาวๆอ่ะ
นี่
เหรอ
เออไหนพี่พุธ อันนั้นพวกพี่มอ แต่ยังไม่เห็นพี่พุธออกมาเลย
พี่พุดเลิกพี่พุดเลิกนาน
แล้วพี่พุธซ้อมบอลเหรอ
เล่นบอล
อืม ป่ะแม่มารับน้องเพลงพิณกันค่ะ ป่ะบอกเพื่อนๆกันลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจด้วยค่ะนะคะ
บ๊ายบายค่ะ